ช่วงนี้เนี่ยกระแสมัทฉะกำลังมาแรงมากทุกคนเนี่ยกินชาเขียวกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้พาทุกคนมาชงชาเขียวกัน แต่เราจะมาทำเนยถั่วรสชาเขียวไว้ทานเองที่บ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโพซอนนะคะ โภชนากรประจำ VERASU ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำเนยถั่วรสชาเขียวกันค่ะ ซึ่งวัตถุดิบเนี่ยมีน้อยมากเลยค่ะ แค่ 4 ชนิดเอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยไปอบก่อน เราจะนำเข้าอบที่ไฟ 150 องศานะคะ ไฟบนล่างพัดลมค่ะ เวลา 10-15 นาที อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพักตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยให้เขาคลายร้อนก่อนค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้เครื่องบดพริกแกง SEVERIN ในการทำเนยถั่วรสชาเขียวกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ลงไปในเครื่องค่ะ จากนั้นเราจะผสมผงชาเขียวนะคะ ลงในน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในโถได้เลยค่ะ ตามด้วยเนยละลายค่ะเราจะหมุนตัวปุ่มไปที่ตัว P เพื่อเป็นการสับส่วนผสมก่อนค่ะ 2-3 ครั้ง จากนั้นเราจะใช้ความเร็วเบอร์ 2 นะคะ ในการปั่นใช้เวลาประมาณ 2 นาทีค่ะ ระหว่างปั่นเนี่ยอย่าลืมปาดส่วนผสมรอบๆโถด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเนยถั่วรสชาเขียวของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ขวดโหลเก็บไว้กันค่ะ ถ้าใครอยากได้ขวดโหลนะคะ พิกัดคือของคิวเนอร์ค่ะ ทุกคนอร่อยมาก อย่าลืมไปลองทำตามกันนะคะ